ปลูกก่อนโตก่อนแตกยอดก่อนนะครับ นี่คือ ต้นลองกองนะครับ ตันหยงมัดนะครับ ปลูกได้ประมาณสองเดือนนะครับ ต้นนี้กำลังแตกยอดชุดที่สองนะครับ ที่นี่อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับ ผมได้ปลูกลองกองเอาไว้หกต้นนะครับ แถวนี้มี สี่ต้นนะครับ นี่ปลูกพร้อมกันนะครับ สองต้นนู้นกำลังปลูกใหม่นะครับ เพิ่งได้ปลูกได้สามวันนะครับ แล้วก็มีอีกตรง ขอบสระทางนู้นนะครับ ปลูกได้หนึ่งปีแต่ว่าไม่ค่อยโตนะครับ เพราะว่าดิน ดินไม่ดีนะครับ ไม่เหมือนดินไร่ตรงนี้นะครับ ดินดีกว่านะครับ ปลูกที่หลังแต่งามกว่าครับ ฉะนั้นปลูกก่อนโตก่อนก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ ต้องดูสภาพดินด้วยนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับ